สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับ นิก ถามกลับ ใครจะวางแผนสมคบคิดไปดักคนที่ทุกคนคาดกันว่าจะเป็นฝ่ายค้าน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายนิกแสงสิรินาวินซึ่งเป็น ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทย กรุงเทพมหานครนะครับ นิกได้โพสต์ Facebook บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมโพสต์ในฐานะคนที่เคยเป็นผู้สมัคร แล้วก็เคยถือหุ้นสื่อมาก่อนเนี่ยนะครับรวมถึงในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ย ผมมีสิทธิ์สงสัยและมีสิทธิ์ซักถามตามสิทธิ์ของประชาชนอันพึงจะมีนะครับ ผู้ที่สมัครอาสามาเป็นผู้แทนประชาชนทุกคนเนี่ยต้องยอมรับ ในเรื่องการตรวจสอบอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าไม่มีใครคาดคิดได้ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งหรอกนะครับว่าใครจะมาเป็นที่หนึ่งใครจะไปวางแผนสมคบคิดไปดักคนที่ทุกคนคาดกันว่าจะเป็นฝ่ายค้านล่ะครับ นี่เป็นคำพูดที่โพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนิกก็ได้โพสต์ภาพเก่าเมื่อครั้งที่พรรคอนาคตใหม่ยื่นหนังสือถึงประธานสภาผู้แทนราษฎร เสนอยติพิจารณาคุณสมบัติบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี พร้อมกับขอให้ประธานสภาเนี่ยส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสส30 คนที่ถือหุ้นสื่ออยู่ พร้อมกับมีข้อความบอกว่า พอตัวเองยื่นตรวจสอบบอกว่าการตรวจสอบนักการเมืองเป็นเรื่องที่สามารถทำกันได้ตามสิทธิรัฐธรรมนูญ แต่พอตัวเองโดนบ้าง บอกว่าโดนสกัดแล้วก็โดนกลั่นแกล้ง แล้วก็ล่าสุดครับมีรายงานบอกว่านายนิกเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่ากรณีที่บริษัทจดทะเบียนต้องการให้สิทธิ์กับผู้ถือหุ้นเช่นสิทธิ์ในการเข้าประชุมผู้ถือหุ้นสิทธิ์ในการรับเงินปันผลหรือสิทธิ์ที่ได้รับการจัดสรรหุ้นสามัญให้กับผู้ถือหุ้นเดิมเป็นต้นเนี่ย บริษัทจะต้องทราบก่อนนะครับว่าจะต้องมอบสิทธิ์นั้นให้กับใครบ้าง ให้จำนวนกี่รายเนื่องจากว่าหุ้นของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันมีการซื้อขายมีการเปลี่ยนมือกันทุกวันนะครับบริษัทจึงต้องกำหนดรายชื่อของผู้ถือหุ้นในวันใดวันหนึ่งเป็นวันที่จะได้รับสิทธิ์นั้นๆแล้วก็ปิดสมุดครับ